สำหรับงานมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ทุกคน อ่า สำหรับงานมื้อนี้ โอ้สุดยอดเลยครับ การทำงาน ครับ ผมมาหาไม้ฟาดความเด้ นี่แหละทีมงานคุณภาพที่ ทำงานตื่นเด็กลุกเช้าเนาะครับ ตื่นเด็กคือกาหากินคือไก่เนาะ ทีมงานคุณภาพต่างประเทศเฮาเฮ็ดมาสตินครับผม เออมากอกสตินมากอกโอลิฟนะครับ นี่มาใกล้สุกเบิดแล้วครับ ถ้ามันสุกเบิดนี่สงสัยสิได้เอาไว้เฮ็ดมากระตินน้ำมันนะครับ แต่ถ้าหมากดิบๆจังซี่นะครับนี่นี่นี่ หมากดิบๆจังซี่นี่เอาไปเฮ็ดสตินดองครับผมดองไว้จะกินนะครับ นะ ดองไว้จะกินเนาะ เอากรุงศรีลูกบ้านโนนสิเฮ็ดงานแล้วเด้อบาดนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม